ก็วันนี้จะพูดถึงเรื่องอันแรกเลย ใบมีดหรือว่ามีดอินเดียนะคะ ที่เขาที่เห็นใช้ใน ร้านค้าเวลาไปร้านค้าไม่เห็นแม่หญิงใช้เพราะว่าบอกตรงๆ ไม่ถนัด มันก็เหมือนใบเลื่อยจริงๆอะแหละแต่ว่ามันไม่ใช่ใบเลื่อยนะ มันมีความคม อันนี้ซื้อมาจากตลาดสถานีนะคะ ร้อยหนึ่งมั้ง คมไหมคมมันคือใบเหล็กนะคะ นี่ใครอยากดู ใบมีดอินเดียแล้วมาถามแม่หญิงว่าทำไมเขาใช้ใบเลื่อยในการหั่นอาหารมันไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่ใบเลื่อยเลยมันคือมีดนี่แหละแต่ว่าทรงมันเป็นแบบนี้นะ อ่ะเดี๋ยวจะว่าไม่คมเราจะตัดให้ดู เห็นไหมคะ อ้าวหล่นไปแล้ว นี่แอปเปิลนะคะ ตัดแบบปอกเข้าหาตัวแบบคนอินเดีย หัดอยู่นานนะเขาบอก เนี่ยค่ะมันเป็นใบมีดค่ะ ชัดๆเลยนะ อ่ะแตงกวา มันไม่ได้เป็นฟันใบเลื่อยเลย แบบนี้นะคะ เป็นอันหายข้องใจนะ อ่ะ เรื่องใบมีดไปแล้วนะคะเรื่องที่สอง เรื่องบาร์โค้ด แบบนี้นะคะ ทำไมที่บ้านแม่หญิงมีเพราะว่าที่บ้านเคยขายของนะคะก็จะมีไอ้พันนี้อยู่เหมือนกันบาร์โค้ดอันนี้คืออะไรเวลาเห็นในคลิปหลายๆคลิปอันนี้จะกลับข้างนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นกล้องหน้า เดี๋ยวพอเวลาแม่หญิง อ่าเขาเรียกอะไรคลิปเนี้ยปรับเป็น ไลฟ์ปรับเป็นคลิปแล้วนะคะแม่หญิงจะกลับให้จะได้อ่านออกนะคะว่า มันเขียนว่าอะไรอันนี้เขาเขียนว่า Paytm นะคะ คือเป็นเจ้าหนึ่งที่ออก คิว อาร์ Code ให้ในแต่ละร้านนะคะเพื่อมาสแกน เวลาจ่ายเงินเวลาจ่ายเงินที่อินเดียเนี่ย เวลาเราไปหลายๆร้านค้านะคะโดยปัจจุบันเนี้ย มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะสามารถสแกนจ่ายตรงนี้ได้ถึงแม้ว่าคุณจะไปกินอาหารข้างทางถ้าสังเกตจะเห็นบ่อยนะคะไม่ว่าร้านผลไม้ร้านกอกาป้าปานิปุรีร้านชาร์จร้านอะไรที่เป็นข้างทางทั้งหมดส่วนมากเขาก็จะมีตัวนี้แล้วทั้งนั้นนะคะ เพื่ออะไรเพื่อเอาไว้ให้คนที่ ไม่ต้องการจ่ายเงินสดนะคะสามารถใช้โทรศัพท์ มีโทรศัพท์มือถือ ที่มีตังใน wallet คือมีตังในกระเป๋าของยี่ห้อนี้นะคะ หรือคนที่โทรศัพท์มือถือเบอร์โทรศัพท์พ่วงบวกเรียกอะไรนะ เอ่อ ผูกกับบัญชีธนาคาร ค่ะ ก็ เราก็จะเปิด มันจะมีแอปนะคะ จะมองเห็นไหมเอ่ยมันจะมีแอป ของที่สามารถจ่ายอย่างตัวนี้ค่ะ ของแม่หญิงใช้เป็นตัวนี้นะคะ โฟนเปย์อย่างเงี้ย พอเราคลิกเข้าแอปไปนะคะ มันก็จะให้เราอะ บอกว่าสแกนจ่ายเงินใช่ไหมแล้วกดตัวสแกน อ้าวปิดไปเลยเดี๋ยวก่อน อ๋อต้องสแกนลายนิ้วมือก่อน เนี่ยเปิดตัวสแกนขึ้นมานะคะเนี่ยค่ะแบบนี้นะคะ เราก็ จ่อไปตรงนี้เลยค่ะทำไงจะเห็นเนาะเนี่ยค่ะ เดี๋ยว ต้องให้ดู จ่อให้ตรงบาร์โค้ดนะคะ นี่ค่ะ พอมันสแกนได้แล้วนะคะ มันก็จะขึ้น ว่าเป็นร้านชื่ออะไร แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่จำนวนเงินพอใส่จำนวนเงินเสร็จก็ส่ง กดไปได้เลย เงินก็จะไปเข้าบัญชีธนาคารของบาร์เอ่อ คิว อาร์ code อันนี้นะคะอันนี้ไม่ใช่บาร์โค้ดใน คิว อาร์ code ของร้านนี้นะคะ นั่นแหละ เราก็ไม่ต้องจ่ายเงินสดพอถึงเวลาเราก็แค่โชว์โทรศัพท์ให้เขาดูว่าการจ่ายเงินของเรา success คือสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ร้านค้าบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่เชื่อในหน้าจอที่สกรีนของเรานะคะเขาก็จะไปดูโทรศัพท์ของเขาว่ามันมีเงินเข้าหรือเปล่า เนี่ยค่ะมันก็คือเรื่องของบาร์โค้ดนะคะที่หลายๆคนถามมาว่าเออทำไม ร้านค้าเขามีแบบนี้เหมือนเหมือนเหมือนที่จีนเนาะที่ไทยมีไหม เอ่อสแกนจ่ายตังค์แบบนี้มีสิคะเหมือนเคยดูวิดีโอแล้วก็เห็นอยู่ว่าเขาสแกนจ่ายเงินได้ก็คล้ายๆกันนะคะเอาถั่วลูกไก่สักทีหนึ่ง มีคนถามว่า ถั่วลูกไก่ทำไมถึงชื่อถั่วลูกไก่ จริงๆแล้วถั่วลูกไก่ ที่อินเดียเรียกว่า จาน่านะคะ จาน่า มันจะมีสองแบบ คือถั่วลูกไก่ขาวแล้วก็ถั่วลูกไก่ดำ ถั่วลูกไก่ขาวใหญ่เนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะนะคะอุ้ยควะ เป็นแบบนี้นะคะเอาดูให้เห็นชัดๆเห็นหรือเปล่าเอ่ย ลักษณะหัวของเขานะคะ ลักษณะเม็ดเนี่ยนะคะ เขาจะมีปากจะงอยออกมา แบบนี้ค่ะ เหมือนลูกไก่ แล้วภาษาอังกฤษของถั่วชนิดนี้ก็เรียกว่า chickpea chick ก็แปลว่าลูกไก่ นะคะ เขาก็เลยตั้งชื่อไทยว่าเป็นถั่วลูกไก่สมัยก่อนเอ่อจะมีเรียกว่าถั่วหัวช้าง แต่ดูแล้วเหมือนถั่วลูกไก่มากกว่าเนาะเล็กๆน่ารักอันที่โชว์ให้ดูนี่คือถั่วลูกไก่ขาวนะคะใหญ่ ส่วน ถั่วลูกไก่ดำคือตัวนี้ค่ะ ลักษณะเหมือนกันเลยแต่ว่าเป็นสี น้ำตาลนะคะ ยิ่งเก็บไว้นานก็ยิ่งดำค่ะ ตอนที่มันออกมาใหม่ๆมันเป็นสีเขียว เป็นสีเขียว เสร็จแล้วมันก็จะเป็นสีเหลือง แล้วก็สีน้ำตาลอ่อนแล้วก็เป็นแห้งแบบนี้นะคะนี่คือเม็ดแห้งนะคะเวลาไปแช่น้ำแล้วจะพองเท่าตัว เดี๋ยวจะเทียบขนาดให้ดูก็ได้ นี่นะคะ นี่ถั่วลูกไก่ใหญ่ ถั่วลูกไก่เล็ก มองเห็นไหมเอ่ย ลักษณะเหมือนกันเลย เนี่ยค่ะ